สูตรคูณให้ป๊าป๊าฟัง
แป๊บนึงนะฟินิกขอตั้งหน้าปฏิก่อน
อืม
อ่ะขอขอขอหน้าเดียวอีกอีกหน้าหนึ่งฟินิกก็ค่อยฝึกไปเรื่อยๆ
อืม
เอาทีละวัน
อ่ะ สอง
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก สองสี่แปด สองห้า สองห้าสิบ สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปด สอง
สองสิบเป็นยี่สิบ
สองสิบเป็นยี่สิบสองสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง
สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ต่อไปคราวนี้ฟินิกขอฝึกก่อนขอฝึกก่อนสุดท้ายนะ
ครับ
สามสามคูณหนึ่งเป็นสามสาม
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสามสามสองหก
สามสอง เออ
สามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปด
ยี่สิบสี่
สามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ด สาม
สามสิบเป็นสามสิบ
สามสิบเป็นสามสิบ สามสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสองมัน สาม
สิบสามสิบสองเป็นสามสิบอะไร
สามสิบสองมัน
สามสิบหก เอาไหมเอาไหมสาม
ฟินิกอยากลองอันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยสำหรับตัวฟินิกเพราะง่าย
ง่ายเหรอ
ก็มาดิครับ
<laughs> อ่ะลอง แม่สิบสองเลยเหรอ อ่ะเอาดิง่าย
สิบสิบสองหนึ่งสิบ
ง่าย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
<laughs>
สิบ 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 สิบ
อายเขานะ
สิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหก สิบ สิบสองหก เจ็ดสิบสอง สอง สิบสองเจ็ด สิบ สิบ แปดสิบสี่ สิบสอง
แปด
สิบสองแปด ต่อ เก้าสิบหก สิบสองเก้าหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
โอเค <laughs>